ยินดีต้อนรับคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกกำนันยอดเยี่ยมประจำปีพุทธศักราช 2569 นายไกรเดช ขาวสร้อย กำนันตำบลบ้านแท่น ประวัติและผลงาน ประวัติส่วนตัวนายไกรเดช ขาวสร้อย เกิดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2510 บ้านเลขที่ 152 หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เมื่อปีพุทธศักราช 2522 โรงเรียนบ้านหนองบัวคุรุราชสามัคคี ชั้นมัธยมศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ และในทางธรรมได้สำเร็จการศึกษานักธรรมชั้นเอก ตำแหน่งด้านการปกครอง ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบัว หมู่ที่ 6 ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 จนถึงพุทธศักราช 2567 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกำนันตำบลบ้านแท่น เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 จนถึงปัจจุบัน คำขวัญ สูงส่งด้วยพุทธศรัทธา ล้ำค่าด้วยสามัคคี ผูกพันชั้นน้องพี่ ผู้คนมากมีอาชีพหลากหลาย สุขสบายคือหนองบัว วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นพัฒนาคน ฝึกฝนการสร้างงาน บริหารจัดการสิ่งแวดล้อม พรั่งพร้อมความคิดยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข ต้องมีความสุขทุกครัวเรือน พื้นที่เขตรับผิดชอบตำบลบ้านแท่น ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ อยู่ในเขตปกครองอำเภอบ้านแท่น ห่างจากจังหวัดชัยภูมิประมาณ 73 กิโลเมตร บนเส้นทางหลวงหมายเลข 2187 พื้นที่ของตำบลบ้านแท่นมีลักษณะเป็นที่ราบลุ่ม ไม่มีภูเขา ระดับความสูงจากน้ำทะเลปานกลาง 210 เมตร พืชเศรษฐกิจคือข้าว อ้อย พริก และส้มโอ ด้านบุคลิกลักษณะกำนันไกรเดช ขาวสร้อย ประพฤติตนเป็นคนดี มีคุณธรรม เป็นผู้นำซึ่งธำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่และต่อประชาชนทั้งระดับชุมชนและส่วนราชการ มีภาวะผู้นำแบบประชาธิปไตย รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เป็นที่ปรึกษาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน บริหารความขัดแย้งที่เกิดจากกระบวนการทำงานในพื้นที่ได้ รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนทั้งเสียงส่วนมากและเสียงส่วนน้อย เป็นผู้มีทักษะความรู้ความเข้าใจในบทบาทอำนาจ หน้าที่ทางกฎหมายและระเบียบวิธีปฏิบัติของราชการ เข้าถึงชุมชน มีการวางแผนการทำงานและสร้างทีมอย่างเป็นระบบ มีวิสัยทัศน์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ดำเนินการตามนโยบายและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของชุมชนได้อย่างดี ด้านการส่งเสริมความสามัคคี ปรองดอง สมานฉันท์ และบริหารจัดการความขัดแย้งภายใน ได้ร่วมเฝ้าระวังปัญหาเชิงรุก และสื่อสารกับประชาชนอย่างใกล้ชิด ใช้กระบวนการไกล่เกลี่ยแบบมีส่วนร่วมเป็นกลางและยึดเหตุผล ร่วมสร้างพื้นที่พูดคุยและกิจกรรมที่ลดช่องว่างทางความคิด ได้ส่งเสริมกิจกรรมจิตอาสาและกิจกรรมชุมชน พร้อมทั้งร่วมกันหลอมรวมความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทุกภาคีเครือข่าย ด้านประวัติและการถูกลงโทษ ตามมาตรการการควบคุมและกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน กำนันไกรเดช ขาวสร้อย ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อย ไม่เคยถูกลงโทษใดๆ ตลอดช่วงระยะเวลาการรับใช้พี่น้องประชาชนในฐานะกำนันตำบลบ้านแท่น ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ด้านการพัฒนาหมู่บ้าน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านกม.คณะกรรมการกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองอพป.เพื่อแก้ไขปัญหาพัฒนาตำบลและหมู่บ้าน ด้านการรักษาความสงบและความมั่นคง ได้ดำเนินการอำนวยความสะดวกตามจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลต่างๆ ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของประชาชนอย่างสม่ำเสมอ ด้านการดูแลช่วยเหลือประชาชน เป็นผู้ประสานงานกับส่วนราชการส่วนกลาง ขจัดทุกข์บำรุงสุข ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุทกภัยหรือภัยแล้งและภัยพิบัติต่างๆ ด้านรัฐพิธีสังคมสาธารณประโยชน์ ได้ปฏิบัติหน้าที่ในงานพระราชพิธีที่สำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้ความสำคัญด้านศาสนาและร่วมประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในวันสำคัญต่างๆ ด้านอื่นๆ อาทิเช่น เป็นผู้นำในโครงการทำความดีจิตอาสาพระราชทาน เป็นผู้นำในการปฏิบัติงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ดำเนินงานด้านการกุศลและส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง ได้ดำเนินการตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน ส่งเสริมและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของชุมชน กำกับดูแลปฏิบัติตามกฎหมายอย่างจริงจัง และป้องกันการทุจริตในพื้นที่ แก้ไขและบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งด้านของสุขภาพและความเป็นอยู่ประชาชน ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด สร้างเกษตรวิถีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัดและอำเภอ ได้ดำเนินการโครงการที่สำคัญคือ โครงการเราทำความดีด้วยหัวใจ ปฏิบัติหน้าที่จิตอาสาพระราชทาน โครงการส่งเสริมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ตำบลบ้านแท่น ผลงานพิเศษเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตและพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชน 1. โครงการสานฝันนำลูกหลานก่อการดี 2. โครงการ Oasis เพื่อการเกษตร 3. โครงการป้องกันและบรรเทาปัญหาฝุ่นละออง และ 4 โครงการกองทุนธนาคารขยะ โครงการตำบลสานฝันนำลูกหลานก่อการดี มีที่มาและแนวคิดคือ ปัจจุบันสังคมไทยอยู่ท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต เพื่อเป็นนกลไกในการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสังคม เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตอย่างปลอดภัยและยั่งยืน โดยมีเป้าหมายคือเด็กและเยาวชนอายุระหว่าง 12-20 ปี ผู้ปกครองและเยาวชนจิตอาสาภายในตำบลบ้านแท่น และมีวัตถุประสงค์เพื่อตระหนักถึงโทษของยาเสพติด นำไปสู่การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งเสริมอาชีพลดรายจ่ายสร้างรายได้ของหมู่บ้านและตำบล อนุรักษ์ปรับปรุงพัฒนาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในชุมชน ส่งเสริมการศึกษาประเพณีวัฒนธรรม สร้างความรักความสามัคคี ลดช่องว่างระหว่างวัย สร้างความมั่นคง และยั่งยืนของหมู่บ้านและตำบล โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินงานประกอบด้วย กิจกรรมให้ความรู้และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมให้แก่เยาวชน กิจกรรมรณรงค์ป้องกันยาเสพติดและสร้างค่านิยมที่ดี กิจกรรมพัฒนาอาชีพและทักษะชีวิต และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชน สรุปโครงการตำบลสานฝันนำลูกหลานก่อการดี มีทั้งสิ้น 7 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 ร้อยละของเด็กและเยาวชนกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมกิจกรรมครบถ้วน ค่าเป้าหมายไม่น้อยกว่าร้อยละ 90 ผลที่คาดว่าจะได้รับ เด็กและเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจและทัศนคติที่ถูกต้องในการป้องกันยาเสพติด ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษของยาเสพติดก่อน และหลังเข้าร่วมโครงการ ค่าเป้าหมายเพิ่มขึ้นร้อยละ 100 ของผู้เข้าร่วม ผลที่คาดว่าจะได้รับ เด็กและเยาวชนสามารถปฏิเสธและหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงได้ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันและพัฒนาทักษะชีวิตที่ดำเนินการ ค่าเป้าหมายอย่างน้อย 3 กิจกรรมหลัก ผลที่คาดว่าจะได้รับ เด็กและเยาวชนมีทักษะชีวิตเห็นคุณค่าในตนเอง และใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ 4 การจัดตั้งหรือพัฒนากลุ่ม To be number one ในพื้นที่นำร่อง ค่าเป้าหมายอย่างน้อย 1 กลุ่ม ผลที่คาดว่าจะได้รับ เกิดเครือข่ายเยาวชนแกนนำป้องกันยาเสพติดในชุมชน ตัวชี้วัดที่ 5 การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและผู้นำชุมชน ค่าเป้าหมายเข้าร่วมไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ผลที่คาดว่าจะได้รับครอบครัวและชุมชนมีบทบาทในการเฝ้าระวัง และดูแลเด็กและเยาวชน ตัวชี้วัดที่ 6 การจัดทำแผนหรือแนวป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับหมู่บ้านตำบล มีค่าเป้าหมายอย่างน้อย 1 แผน ผลที่คาดว่าจะได้รับ ชุมชนมีทิศทางและกลไกการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 7 สภาพแวดล้อมและกิจกรรมเชิงบวกในชุมชน มีค่าเป้าหมายเห็นผลเป็นรูปธรรม ผลที่คาดว่าจะได้รับ ชุมชนมีความสงบเรียบร้อยปลอดภัยและน่าอยู่มากขึ้น โครงการ Oasis เพื่อการเกษตร มีที่มาและแนวคิดคือจากปัญหาพื้นที่ประสบอุทกภัยซ้ำซากในช่วงฤดูฝน ขณะที่ฤดูแล้งกลับประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร ริเริ่มแนวคิดการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ โดยเปลี่ยนน้ำท่วมให้เป็นน้ำต้นทุนผ่านการกักเก็บน้ำในช่วงน้ำหลากไว้ใช้ในช่วงน้ำแล้งตามหลักการจัดการน้ำแบบสมดุลและยั่งยืน โครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากโรงงานน้ำตาลมิตรผล พื้นที่มีเป้าหมายกักเก็บน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากเพื่อสำรองไว้ใช้ในฤดูแล้ง เพิ่มพื้นที่ชลประทานและพื้นที่เกษตร ลดความเสียหายจากปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งในระยะยาว มีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำขนาด 100 ไร่ความจุไม่น้อยกว่า 1 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อกระจายน้ำไปยังพื้นที่ใช้ประโยชน์ทางการเกษตรไม่น้อยกว่า 5,000 ไร่ เพื่อจัดทำระบบท่อส่งน้ำระยะทางรวม 24.5 กิโลเมตร ให้ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมาย เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างผู้นำชุมชนภาคเอกชนและเกษตรกรและ เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตทางการเกษตรและรายได้ของเกษตรกรอย่างยั่งยืน ตัวชี้วัดโครงการ มีแหล่งกักเก็บน้ำขนาด 100 ไร่ ความจุไม่น้อยกว่า 1 ล้านคิวใช้งานได้จริง พื้นที่เกษตรไม่น้อยกว่า 5,000 ไร่ เข้าถึงน้ำเพื่อการเกษตรอย่างต่อเนื่อง ระบบท่อส่งน้ำระยะทาง 24.5 กิโลเมตร ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วใช้งานได้จริง ลดพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งและความเสียหายจากน้ำท่วมอย่างมีนัยสำคัญ เกษตรกรมีผลผลิตเพิ่มขึ้นและมีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้น โดยโครงการ Oasis เพื่อการเกษตร ทำให้มีน้ำใช้ เกิดผลผลิตทางการเกษตร เกิดรายได้ เกิดอาชีพ แหล่งน้ำในชุมชนสร้างความยั่งยืนตลอดไป โครงการป้องกันและบรรเทาปัญหาฝุ่นละออง ที่มาและแนวคิดจากสถานการณ์ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่ทวีความรุนแรง ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนภาคการเกษตร และคุณภาพสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ สาเหตุที่สำคัญเกิดจากการเผาในที่โล่ง การจัดการวัสดุทางการเกษตรที่ไม่เหมาะสม จึงได้ร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแท่นขับเคลื่อนป้องกันและบรรเทาปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 อย่างเป็นระบบ มุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตทางการเกษตร การลดการเผาในพื้นที่เกษตร และการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนตามแนวพัฒนาอย่างยั่งยืน เป้าหมายดำเนินการป้องกันและลดผลกระทบจากฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่ตำบลบ้านแท่น ให้สอดคล้องกับประกาศหน่วยงานภาครัฐ พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์ประกอบด้วย 1. เพื่อขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ให้เป็นไปตามประกาศและมาตรการของหน่วยงานภาครัฐ 2. เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจและความร่วมมือของประชาชนในการป้องกันปัญหาฝุ่นละออง 3. เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรปฏิบัติตามแนวทางงดเผาในที่โล่ง และใช้วิธีจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรตามคำแนะนำของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 4. เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ ตัวชี้วัดโครงการการดำเนินงานเป็นไปตามประกาศและมาตรการของหน่วยงานภาครัฐอย่างครบถ้วน ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงผลกระทบของฝุ่นละออง PM 2.5 พื้นที่การเผาในภาคการเกษตรลดลงเมื่อเทียบกับช่วงก่อนการดำเนินโครงการ เกิดกลไกความร่วมมือและการเฝ้าระวังปัญหาฝุ่นละอองในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เกษตรกรและประชาชนให้ความร่วมมือและปฏิบัติตามมาตรการงดเผาเพิ่มขึ้น โครงการกองทุนธนาคารขยะ ที่มาและแนวคิดตามแนวทางของกระทรวงมหาดไทยในการบริหารจัดการขยะมูลฝอย โดยหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นภายใต้หลักการพัฒนาอย่างยั่งยืนและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประกอบกับนโยบายจังหวัดชัยภูมิในการขับเคลื่อนให้เป็นจังหวัดสะอาด กำนันตำบลบ้านแท่นในฐานะประธานโครงการได้เล็งเห็นความจำเป็นในการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยในชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม จึงได้ริเริ่มจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแท่นตามแนวทางประชารัฐ และหลัก 3RS เพื่อส่งเสริมการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางลดปริมาณขยะและนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่อย่างคุ้มค่า เป้าหมายประกอบไปด้วย 3 ข้อคือ 1. เพื่อปลุกจิตสำนึกในการจัดการขยะและการรักษาสิ่งแวดล้อมภายในตำบลบ้านแท่น 2. เป็นการช่วยลดปริมาณขยะและเสริมสร้างความรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะที่ถูกต้องเหมาะสมให้แก่ชุมชน 3. เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งจากกองทุนธนาคารขยะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแท่นมาตั้งเป็นกองทุนฌาปนกิจศพและสนับสนุนกิจกรรมต่างๆในตำบลบ้านแท่น 4. เพื่อเป็นการสร้างรูปแบบการจัดการขยะ โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในตำบลบ้านแท่นแบบบูรณาการ 5. เพื่อให้เกิดความสามัคคีมีน้ำใจร่วมกันแก้ปัญหาสร้างสัมพันธ์ที่ดีแก่สมาชิกในชุมชน เกิดเป็นองค์กรชุมชนที่เข้มแข็งและยั่งยืน ตัวชี้วัดโครงการ มีการจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะตำบลบ้านแท่นอย่างเป็นทางการ และมีระเบียบข้อบังคับที่ชัดเจน สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจและจิตสำนึกด้านการจัดการขยะและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น ครัวเรือนในพื้นที่เข้าร่วมโครงการ และมีการคัดแยกขยะอย่างต่อเนื่องในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น กองทุนขยะสามารถบริหารจัดการได้อย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ และนำรายได้ไปใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ในตำบล ปริมาณขยะมูลฝอยที่ต้องนำไปกำจัดลดลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเปรียบเทียบก่อนและหลังการดำเนินโครงการ ชุมชนมีความเป็นระเบียบสะอาด และสอดคล้องกับนโยบายจังหวัดสะอาดของจังหวัดชัยภูมิ ผลงานและรางวัลที่ได้รับ ได้รับคัดเลือกเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มีผลงานดีเด่นเป็นพิเศษประจำปี 2554 ด้านรักษาความมั่นคงและความเป็นเกษตรกรผู้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนาการเกษตรโครงการเสริมสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรรายย่อย ภายใต้โครงการสร้างทักษะและส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรรุ่นที่ 2 เป็นวิทยากรดำเนินงานสร้างฝายมีชีวิตครูฝายระดับตำบล เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิปีพุทธศักราช 2561 ถึง 2562 รางวัลหมู่บ้านส่งเสริมวินัยการออม กองทุนการออมแห่งชาติกอช อันดับ 6 ของอำเภอ โครงการเสริมสร้าง และพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถนะผู้นำการเปลี่ยนแปลง ได้ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการกระบวนการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างทีมนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วมทีม 5 พลังแลกเปลี่ยนเรียนรู้สนุกทำจริง และไปข้างหน้าระดับดี เป็นผู้ขับผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตรการ